สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับ Independent Life นะคะ วันนี้นะคะอินดี้ก็จะมาในหัวข้อที่ว่า เงินที่คุณรอคอยอยู่นะคะ คุณจะมีสิทธิ์ได้รับหรือไม่นะคะ ตั้งจิตเป็นสมาธินะคะ แล้วก็เลือกกองไพ่นะคะ ค่ะเราก็มาดูกองไพ่กองที่1ก่อนนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะ เงินที่คุณรอคอยอยู่นะคะ คุณจะมีสิทธิ์ได้รับหรือไม่นะคะ มาดูกันนะคะ Nine of Pentacles Two of Cups Emperor และ Ten of Pentacles กองนี้นะคะบอกได้เลยนะคะว่าคุณโชคดีมากๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะรอคอยเงินเรื่องอะไรอยู่ก็ตามนะคะสำหรับกองไพ่กองที่1นะคะ มีสิทธิ์ได้รับแน่นอนค่ะ ได้รับอย่างที่ใจคุณต้องการและปรารถนาด้วยนะคะสำหรับกองที่1นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ โชคดีนะคะสำหรับคนกองที่2นะคะ เงินที่คุณรอคอยอยู่นะคะ จะมีสิทธิ์ได้รับหรือไม่นะคะ Judgment Death Four of Wands Justice สำหรับคุณที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ ถามว่าเงินที่คุณรอคอยอยู่นั้นจะมีสิทธิ์ได้รับหรือไม่ ได้รับนะคะ แต่ว่าจะใช้เวลาที่ค่อนข้างจะนานสักหน่อยนะคะ ยังไงก็ได้รับอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าจะได้สมตามความที่คุณปรารถนาหรือไม่นะคะ ก็อาจจะได้แค่สมน้ำสมเนื้อเท่านั้นนะคะ ก็รอคอยนานสักนิดหนึ่งนะคะ แต่ยังไงก็ยังได้รับนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับกองที่2นะคะ ต่อไปนะคะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ เรามาดูกันนะคะ Nine of Cups Eight of Cups The Hierophant The Lover กองที่3นะคะ คุณจะมีสิทธิ์ได้รับเงินที่คุณรอคอยนั้นหรือไม่นะคะ ได้รับนะคะ ได้รับอาจจะเป็นเงินจากความรัก ความเสน่หา หรือว่าคนในครอบครัวของคุณนะคะ ให้ด้วยความเมตตาและก็เอ็นดูนะคะ คุณจะได้สมตามความปรารถนาของคุณอย่างแน่นอนนะคะ เงินที่คุณรอคอยอยู่นะคะ ก็จะมีสิทธิ์ได้รับแน่นอนค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูไพ่กองที่4กันนะคะ เงินที่คุณรอคอยอยู่คุณจะมีสิทธิ์ได้รับหรือไม่นะคะ กองที่4นะคะ Six of Wands Eight of Wands Six of Wands Three of Pentacles ในที่สุดก็ได้รับนะคะ จากการที่คุณรอคอยมานานแสนนานสำหรับไพ่กองที่4นะคะ คุณมีความวิตกกังวลในเรื่องเงินก้อนนี้มากๆเลยนะคะ วิตกกังวลจนกระทั่งเก็บไปคิดจนนอนไม่หลับ อาจจะมีเรื่องของสุขภาพที่เสียไปด้วยนะคะสำหรับเงินก้อนนี้ที่คุณมีสิทธิ์จะได้รับ คุณจะได้รับอย่างที่คุณปรารถนาอย่างแน่นอนนะคะ ขอให้คุณคลายความวิตกกังวลลงนะคะ ไม่ต้องคิดมากนะคะ ยังไงก็ได้รับอยู่แล้วนะคะ อาจจะใช้เวลานานสักหน่อยนะคะ ขอให้คุณโชคดีแล้วก็สมหวังกับเงินที่คุณรอคอยนะคะ